สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมเคยชวนเชิญคุณผู้ชมนะครับมาร่วมภาคภูมิใจไปกับเรื่องราวของผู้ผลิตนะครับเครื่องปรับอากาศต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ของคนไทยที่มีอายุกว่า สี่สิบ ปีนะครับส่งออกยังประเทศต่างๆนะครับในภูมิภาคเอเชียหลายประเทศสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาโดยเฉพาะการบริหารงานระหว่าง generation นะครับสอง generation วันนี้ผมแขกรับเชิญสำคัญที่จะมาคุยกันในรายการต้องขอต้อนรับคุณณัฐพลเอื้อชูยศกรรมการผู้จัดการบริษัทสตาร์ประเทศไทยจำกัดครับสวัสดีครับน้องทิวครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณทิวครับที่ให้เกียรติรายการรักเมืองไทยวันนี้ขออนุญาตที่จะสอบถามเรื่องราวนะครับเรื่องของแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ ได้ครับพี่ ครับ
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นลูกต่อรุ่นคุณพ่อซึ่งทำธุรกิจเรื่องเครื่องปรับอากาศนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยแนะนำหน่อยครับว่าณัฐพลเอื้อชูยศหรือน้องทิวนี่คือใครฮะ
ครับเพราะว่าก็ผมเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Star ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ขายเครื่องปรับอากาศยี่ห้อ
ครับ
Star Aire ครับ
อืมอืม
ครับครับ
จบการศึกษาที่ไหนอย่างไร
ครับก็ตั้งแต่ประถมยันถึงมัธยมอะครับก็จบที่เซนต์คาเบรียลครับ
อ่า เด็กเซนคาเวียนอ่า
ใช่ครับรุ่นรุ่นเจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดนะครับจากนั้นไปต่ออะไรครับ
ครับครับ ไปต่อที่ เอ แบค ครับ
อืมอืม
อ่า Computer Engineering
อ๋อจบทางด้าน computer engineering
ใช่ครับครับครับแล้วก็ไปต่อที่อเมริกาครับ
อืมอืม ครับในสาขาเดียวกันไหมครับ
ครับ อ่าใช่ครับ Management Information System ครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เหมือนกัน
อืมอืม
ครับ
เราเลือกเรียนหนังสือเนี่ยนะครับตามที่เราอยากเรียนหรือคุณพ่อคุณแม่ต้องการให้เรียนตามท่าน
อืมต้องพูดอย่างนี้ครับว่าทั้งสองอย่าง
อืม
คือด้วยตอนเด็กๆอะครับผมอาจจะไม่มีความรู้ด้านด้านคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเก่งเอาง่ายๆเลยครับ
ครับครับ
เราก็เลยอยากจะรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ให้การสนับสนุนด้วยครับพี่
อืม โอ้ครับ
ครับครับเพราะว่าเหมือนกับว่า เขามองการไกลว่าคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตที่จะทำให้ผลักดันทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องอุตสาหกรรมต่างๆด้วยครับ
เออ คุณพ่อมองการไกลแบบนั้นนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ในครอบครัวมีพี่น้องกี่คน
ถ้าถ้าครอบครัวตอนนี้ผมมีพี่น้องสองคนครับมีพี่สาวหนึ่งคนครับ
เออ อืมอืมอืม
ครับครับครับ
พี่สาวก็ดำเนินธุรกิจอยู่ด้วยกันใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูยังไง
อืมก็ก่อนอื่นผมขอเล่าอย่างนี้ดีกว่าครับ
อืม
คือด้วยตั้งแต่เกิดเนี่ยตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะเอ่อ ด้วยการค้าหรือว่า สถานะครอบครัวอาจจะไม่ได้ดีมาก
อืมอืมอืม
นะครับก็คุณพ่อมีพี่น้องหลายคน
ครับ
ครับแล้วก็เป็นพี่พี่พี่ใหญ่เนาะ
อ๋อพ่อเป็นพี่คนโตอืมอืมอืม
ก็ต้อง ใช่ครับใช่ครับก็คือต้องดูแลพี่น้องครับครับ
อืมอืมอืม
บ้านหลังหนึ่งอะครับก็อยู่กันประมาณเจ็ดครอบครัว
โอ้โห
เจ็ดครอบครัวเนี่ยแต่ละคนในครอบครัวก็จะมีครอบครัวของตัวเองอีก
อืม อืมอืมอืม
ครับครับครับ
ก็ถือว่าครอบครัวใหญ่มาก
ใหญ่มากครับก็
แสดงว่าน้องติ้วเนี่ยคืออยู่ในครอบครัวที่เห็นมาตั้งแต่เด็กในความลำบากของคุณพ่อคุณแม่
ครับ ใช่ครับใช่ โอ้เห็นเห็นมาตลอดเลยครับ
ลำบากขนาดไหนยังไง
ก็เอาง่ายครับเจ็ดแปดครอบครัวเนี่ย โต๊ะกินข้าวเล็กกว่านี้อีกนะครับ
เหรอฮะอืม
ครับก็เวลาจะกินข้าวกันก็ต้องสลับกันกิน
อืมอืมอืม
อ่าผู้ใหญ่กินก่อนเด็กกินทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืม คือเราเรียนรู้วิถีชีวิตการใช้ชีวิตร่วมกันแบบนั้นมา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออมันทำให้เราเติบโตมาเป็นยังไงฮะ
ครับถามว่าถึงจะลำบากถึงจะอะไรครับแต่ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่น
อืม อืมอืมอืม
ครับครับก็รักกันครับครอบครัวรักกันแล้วก็ ทุกคนก็ขยันทำงานช่วยกันปลูกฝังกันเพื่อให้
อืม
สิ่งสองสิ่งที่สิ่งสองสิ่งที่ครอบครัวสอนมาตลอดครับ
อืม
ว่ามีสองสิ่งนี้ไงก็ไม่อดตาย
อืม
คือขยันและอดทน
ขยันและอดทนขยายความให้เราหน่อยครับ
อดทนใช่ครับ ครับก็อย่างที่บอกว่า เเราเราไม่ต้องรอว่าเราจะทำวันไหน
อืม
ในเมื่อเรามีโอกาสทำแล้วเราทำมันเดี๋ยวนี้ให้เร็วที่สุด
อืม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 
ครับครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตามแต่
อืม
อย่าใช้คำว่าเหนื่อย
อืม
คุณพ่อจะสอนเสมอว่าให้พูดคำว่าเหนื่อยกว่านี้มีอีกไหม
เหนื่อยกว่านี้มีอีกไหมโอ้พี่ชอบคำพูดนี้มากเลยอืมอืมอืมคุณแม่ตามใจไหม
ใช่ครับ ครับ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  อ่าระดับหนึ่งครับ
อืมอืมอืม
ครับแต่อย่างที่พูดว่าเขาสอนให้เราเข้มแข็งโดยการที่ว่า เราอยากได้อะไร
อืม
เราทำด้วยตัวเองดีที่สุด
อืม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 
ครับครับประมาณนี้มากกว่า
สอนให้ทำด้วยตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องหาคนอื่น
ใช่ครับอ่า
เอ่อสอนให้ขยันสอนให้อดทน
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห ที่กลับมาเริ่มทำงานที่บริษัทที่บ้านเลยหรือไปทำที่อื่นมาก่อนฮะ
ครับ เอ่อต้องต้องต้องย้อนกลับไปอย่างนี้ก่อนครับว่า ด้วยสมัยก่อนตอนนั้นที่ผมจบที่อเมริกานะครับคือผมก็
อืม
ความใฝ่ฝันของเด็กวัยรุ่นนะครับ
อืมอืม
ก็คุยกับคุณพ่อว่า ขอทำงานที่นี่ก่อนเนาะ
เออ
ขอทำงานที่อเมริกาก่อนสักสองสามปีแล้วค่อยกลับ
คุณพ่อตอบว่ายังไง
คุณพ่อก็ <laughs> คุณพ่อก็ถามว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งเซ็น
อย่าเพิ่งเซ็น
อย่าเพิ่งเซ็นอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวรอพ่อไปที่อเมริกาก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
เออ อ๋อคุณพ่อ
อ่าครับ
บอกไหมว่าทำไมต้องไปดูด้วยตาของตัวเองที่อเมริกา
อ่าสิ่งแรกอันแรกอันแรกที่ผมคิดนะครับเขาอาจจะกลัวผมไม่กลับ
อืม เออ
อ่ากลัวผมไม่กลับมาที่บ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่สองเขาก็อยากจะดูว่าเซ็นสัญญาที่ผมเซ็นเนี่ยเป็นยังไง
เออเออ เออ ตอนนั้นจะเซ็นสัญญาทำอะไร
เอ่อทำงานบริษัทครับเราเราเอ่อขอขอไม่พูดถึงบริษัทแล้วกันนะครับที่ตอนนั้นคือได้ประมาณสามที่แหละ
อืม อ่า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  อ่าโอ้คือจบแล้วรับทำงานเข้าอเมริกาเลย
อ่า อ่าสมัครงานได้ได้ได้เขารับสามที่แล้ว
อ่าแล้วคุณพ่อไปเขาไปเห็นอะไร
อ่าคุณพ่อก็เห็นคุณพ่อก็ถามว่าเออเอาอย่างนี้เนาะเขียนมาให้พ่อดูหน่อยว่า รายได้เราเป็นยังไงบ้าง
เออ
อ่าคุณพ่อก็คุณพ่อก็มีวิธีครับเขาเขาบอกว่าเขาบอกรายได้เป็นยังไงบ้างผมก็เขียนให้พ่อดูว่านี่ครับพ่อเนี่ยรายได้ผมเท่านี้ผมทำงานแค่นี้
เออ เออ ต่อปีต่อเดือนเท่าไรยังไงอาๆๆๆอา
ใช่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 ครับใช่ครับ คุณพ่อก็บอกหันมามองคุณพ่อบอกว่า เออ เราทำปีหนึ่ง
อืม
ป้า ทำไม่ถึงสองอาทิตย์
เฮ้ย คุณพ่อพูดอย่างงี้จริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ประโยคนี้พอเราได้ยินปุ๊บ
เราก็แบบ
ทิวรู้สึกยังไง?
เราก็แบบเรายังเด็กดื้ออยู่นะครับเราก็ยังอยากแบบเหมือนกับ
เอ อก็ยังอยากใช้
ยังอยากใช้ชีวิตอยู่
พี่ว่าน่าจะอยากใช้ชีวิตอิสระอยู่ที่นู่นอาเออ
อยู่ที่นั่นใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นด้วยอยากจะลองที่เราเรียนมา
ๆ เออ เออ ๆ
อยากจะทำธุรกิจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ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 ซึ่งซึ่งซึ่งถามว่าพอพอพอคุณพ่อพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณพ่อก็พูดว่า
พิสูจน์ตัวเองอาๆ ๆ ๆ
เอ่อถ้าเซ็นสัญญายาวนานขนาดนี้
อืม
เรากลับชัวร์ใช่ไหม
อืม
อันนี้เราตอบเขาไม่ได้ครับ
เป็นคำถามที่เราตอบคุณพ่อไม่ได้
ไม่ว่าจะกลับชัวร์ไหม
ทำไมตอนนั้นคิดอะไรอยู่?
เราไม่เราตอนพูดตรงเราอยู่ที่เราอิสระด้วยนะครับอ่า
อิสระ อาๆ
เราก็เราก็เริ่มมีลู่ทางในการทำธุรกิจของเราที่นู่น
เออๆ
ครับครับครับเราก็ยังไม่อยากกลับอะไร
ๆตกลงอยู่ทำหรือกลับ
อ่าคุณพ่อบอกว่างั้นเอางี้ป้าให้อยู่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ่าลองดูแล้วกัน
เออ
ว่ายังไง
ป๊ายังให้โอกาส
ใช่ครับใช่ครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นครับ?
เราก็อย่างที่บอกเราก็เริ่มทำงาน
อืม
เริ่มทำพาร์ทไทม์ก่อน
อืม
กับบางบริษัทโดยที่ไม่เซ็นสัญญา
ครับอืม
อ่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุณพ่อก็บอกว่าอ่าในเมื่อทำงานแล้วพ่อขออย่างหนึ่ง
อืม อืม
ธุรกิจนะครับของเราก็คืออยากให้เรียนกอล์ฟก็เรียนกอล์ฟที่นู่นด้วย
อ๋อเรียนกอล์ฟที่นู่นโอ้โฮอืมแสดงว่าคุณพ่อต้องเห็นอะไรบางอย่าง
อ่าอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งก็ ใช่ใช่ครับเพราะธุรกิจแอร์ครับมันเป็นธุรกิจที่ส่วนใหญ่เขาคุยกันในสนามกอล์ฟ
เออ ๆ เออ อา ต้องมี connection
ใช่ครับใช่ครับ
อาหลังจากนั้น หนึ่ง ปีกลับไหม?
กลับครับยอมกลับครับครับ
กลับมากลับมาเริ่มต้นอยู่ที่บริษัท
โอ้คุณพ่อให้ให้ไปคุม โรงเหล็กก่อนเลย
ไปที่หนัก ๆ ก่อนเลย
อ่าไปที่หนักๆก่อนครับไปคุมโรงเหล็ก
ถามคุณพ่อไหมว่าทำไมต้องไปโรงเหล็ก?
อ่าคุณพ่อก็บอกว่าก็เอาทีละแผนกให้อยู่
พ่อพูดว่าเอาทีละแผนกให้อยู่
แผนกให้อยู่ครับครับด้วยด้วยด้วยแผนกตอนนั้นเกิดอาจจะโรงเหล็กเราก็อยู่หลังสุดของโรงงานนะครับอยู่ท้ายสุดของโรงงานเลย
เออ คือถ้าพี่ฟังน้ำเสียงที่พ่อบอกเนี่ยน่าจะให้ไปลำบากสุด
ครับ ครับ
ๆ ก่อน
ก็ก็ให้เอาให้อยู่ก่อน <laughs> ใช่ใช่ครับใช่
<chuckles> แล้วก็ขยับมา แล้วเป็นยังไงบ้าง?
ก็ก็ใช้เวลาครับเรื่อยๆครับก็ ตอนแรกเราเราเราลงไปเรา เราคงไม่ได้ใช้อำนาจ
อืม
บาตรใหญ่ที่เราเป็นลูกเจ้าของหรืออะไรไปอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องพยายามเข้าใจลูกน้องว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ ๆ อืม อืมอืม
ครับครับก็พยายามปรับปรุงลูกน้องให้ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม น่าจะเป็น ความพยายามคุณพ่ออยากให้เราได้สัมผัสกับคน
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ได้เรียนรู้คนก่อน
ใช่ให้เรียนรู้ทุกแผนกก่อนครับครับ
อืม อื ม ๆ ๆ ผ่านมันมาลำบากไหม กว่าจะผ่านแผนกนี้ขึ้นมาแต่ละแผนก
ก็ก็พอดูเลยครับพี่
เคยท้อไหมพี่ถามงี้
ถามว่าเคยท้อไหมทุกคนก็เคยท้ออยู่แล้วครับ
แล้วทิวผ่านมาได้ยังไง?
อ่าคือด้วยด้วยอาจจะอย่างที่บอกด้วยครอบครัวผม support ผมเต็มที่
อืม
ดีมากคืออย่างที่บอกถ้าไม่มี ครอบครัวที่ support ขนาดนี้ผมอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเขาก็ support แล้วเขาก็สอนตลอดว่าคำว่าอุปสรรคอะไม่มีหรอก
อืม ๆ อืมอืม
มีแต่คำว่าบทเรียน
มีแต่คำว่าบทเรียน
ใช่ครับดูเราดูว่าอุปสรรคอันนี้จะเป็นบทเรียนแบบไหนให้เรา
อืม อืม
แล้วเราก้าวต่อไปได้ยังไงโดยที่จะไม่หนีปัญหา
อืม อื
ครับครับครับ
มอืม นี่คือการส่งผ่านงานของคุณพ่อมาถึงเราแสดงว่าไว้ใจพอสมควรทีเดียวล่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ ครับครับก็ด้วยสิ่งแรกที่ผมกลับมาตอนนั้นอาจจะเป็นแบบ เราเราเป็นเจนใหม่เนาะครับที่แทนที่เราจะมาถึงปุ๊บเราจะเรียนรู้งานหรืออะไรก็ตามแต่
อ่า อ่า
คือด้วยเราโตมากับธุรกิจนี้
เออ
เราก็
ตั้งแต่เด็กเออ
อ่าเราก็พอจะรู้เกี่ยวกับธุรกิจนี้พอสมควรสิ่งหนึ่งที่ผม
เออ
ทำอันดับแรกๆเลยตอนที่กลับมาคือเอาระบบมาลง
อืม อ่า
อ่า
นี่เป็นคำถามที่พี่อยากจะถามทิวก็คือว่าการปะทะกันระหว่างเจนคุณพ่อกับเจนเรา
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ
ครับครับครับ
กับการนำเทคโนโลยีเข้ามาแน่นอนครับ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงย่อมมีผล
โอ้เยอะครับเยอะครับเยอะครับ
คุณพ่อยอมรับเลยไหม
เอ่ออาจจะเป็นโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็ได้ครับตอนนั้นจังหวะนั้นนะครับคือก่อนหน้าที่ผมจะกลับมาเนี่ยมีทางผู้จัดการโรงงานนะครับ
อืม
ได้เคยลองใช้ระบบนี้แล้วแต่ไม่สำเร็จ
อืม อืม
สองครั้ง
สองครั้งไม่สำเร็จ
อ่ะยิ่งหนักเลยครับตอนนี้ผมกลับมา
เออ คุณพ่อเนี่ยก็ยิ่งปฏิเสธเลย
ยิ่งแอนตี้เข้าไปใหญ่เลยครับ
เราเป็นระบบอะไรที่จะนำเข้ามา
อี อาร์ พี System ครับดูแลระบบตั้งแต่ incoming จนถึง outgoing เลยครับ
ก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
ก่อนหน้าเป็น manual ครับพี่
อ่า แมนนวล
manual ใช้ Excel ใช้อะไรทั่วไปเลยครับ
ทิวมาถึงว่าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ต้องมีการปฏิวัติครั้งใหญ่
ใช่ครับใช่ครับ
นำเทคโนโลยีมา
ใช่ครับใช่ครับ
ลองใจคุณพ่ออยู่นานไหม
ลองใจคุณพ่อแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากคุณแม่
<laughs> นี่ไม่ธรรมดาผู้ชายคนนี้นี่เออ
<laughs> ครับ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 
แล้วเป็นไง ทดลองอยู่กี่เดือนกี่ปี
ทดลองทดลองทดลองคุยกันอยู่ประมาณปีกว่า
อืม
โดยที่เอาระบบเข้ามาทั้งหมด สี่ห้า บริษัท
อืมอืม
เพื่อมานำเสนอ
อืมอืม
ให้ให้ให้ทางคุณพ่อดูว่าเป็นยังไงเพราะว่า
อืม
จำนวนเงินก็ไม่ใช่น้อยในการลงระบบ
เอ่อในการลงทุนเอ่อเอ่อเพราะคุณพ่อต้องคิดละเอียดนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โหว่าการดิ้นรนมากว่าจะได้มาแต่ละบาทเนี่ยลำบากมา
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
สำเร็จไหม
สำเร็จครับผม
อืม
อ่าอันนี้อันนี้เป็นแชร์ริ่งนะครับ
อ่า
ก็ตอนนั้น ในเมื่อเรากลับเพิ่งกลับมาเราก็ยังไม่มีรถ
อืม เออ
อ่าคุณพ่อก็ถามว่าอยากได้รถลายอ่าก็ทั่วไปนะครับใช่ไหมเราก็เสร็จผมบอกเอางี้ผมไม่เอารถแล้วกัน
เออ เออ เออ
ผมเอาโปรแกรม
ไม่เลือกรถยนต์
อ่าเอาโปรแกรมครับ
แต่เลือกโปรแกรมที่จะมาพัฒนาบริษัท
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมตัดสินใจแบบนั้น
ก็ ในเมื่อที่บ้านเราก็ยังมีพอมีรถใช้ใช้คนนู้นก็ได้ใช้คันนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมอยากให้ธุรกิจ ตรงนี้ครับมัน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  set มันมัน settle นะครับมัน
อืมอืม
มันมีระบบที่ชัดเจนเข้าออกชัดเจน
เออ คือทิวนี่เชื่อมั่นว่าระบบนี้มันต้องทำให้ธุรกิจเติบโตต่อไปเออ
ใช่ครับใช่ครับเพราะผมจบมาสายนี้ด้วยตอนนั้น
เออมันจะ manual แบบโอ้โหด้วย Excel ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้ว
แล้วคุณพ่อว่าไงฮะ
คุณพ่อบอกอ้าว งั้นก็เอาเงินที่จะซื้อรถมาทำโปรแกรมนี่แหละ
โอ้ตอนนั้นมั่นใจไหม
มั่นใจครับ มั่นใจ มั่นใจว่ายังไงก็ต้องได้
เออเออ
เพราะว่าเราตอนอยู่ที่นู่นเราทำระบบให้กับหลายบริษัท success มาแล้ว ตอนที่เราเรียนปริญญาโท
เออ
ครับครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับดูหัวใจของผู้ชายคนนี้นะ
ครับ ครับ ครับ
ยอมทิ้งรถที่พ่อจะซื้อให้ เอาเงินมาลงทุนกับระบบที่จะดูแลบริษัท
ครับ ครับครับ
ผลเป็นไงฮะ
ก็สำเร็จครับทุกวันนี้ก็ยัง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 ใช้ได้อยู่รับ
แล้วคุณพ่อว่าไง
คุณพ่อบอกคุณพ่อก็คุณพ่อคงปลื้มนะครับ แต่เขาไม่พูดหรอกครับ
อืม
<laughs> gen หนึ่ง gen สองจะไม่ค่อยพูดหรอกครับ
อ่าจนถึงวันนี้
ครับ
ยุบริษัทกี่ปีแล้วนะ
ตอนนี้ถ้าบริษัทสตาร์สิบสี่สิบปีแล้วครับ
สี่สิบ ปีแล้วที่เติบโตมาผ่านร้อนผ่านหนาวมา
ใช่ครับ ครับ
ในวิกฤตเศรษฐกิจหลายช่วงเวลา
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ หลักการทำงานของทิวบริหารจัดการในตำแหน่งตอนนี้คือกรรมการผู้จัดการบริษัทสตาร์ประเทศไทยจำกัดเนี่ย
ครับ ครับครับ
ยึดหลักทำงานยังไง
ครับก็คือถ้าพูดตรงๆว่ายึดหลักทำงานไงเนี่ยครับเราไอ้เรื่องขยันอดทนเนี่ยอันนี้แน่นอนอยู่แล้วอันดับแรกใช่ไหมครับสิ่งที่สองก็คือเอ่อ product ทุกอย่างที่ออกจากเราต้องได้คุณภาพ
อืม
ครับ
อืม
เพราะอย่างที่ที่ผมเอ่ออาจจะไม่เมื่อกี้อาจจะไม่ได้เกริ่นไปคืออ
ม
เราเป็นบริษัทที่เอ่อทำธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ
อืม
ครับเรามีโรงงานของเราเอง
อืม
เรามีฝ่าย service ของเราเอง
อืม
เรามีฝ่ายผลิตอะไหล่ของเราเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อ product ของเราไปนะครับคือไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่มีชิ้นงานตัวไหนที่ที่ไม่ได้ทำที่โรงงานเราเอง
คือยืนยันว่า
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างผลิตโดยฝีมือคนไทยล้วนๆ
ใช่ครับพี่
ภายใต้แบรนด์ของประเทศไทย
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ครับครับครับ
อืม
แล้วพอในเมื่อเรามั่นใจในเรื่องบอกว่าคำว่าคุณภาพก็คือ ไม่ใช่แค่คุณภาพสินค้าที่จะส่งต่อไป แม้แต่สินค้าที่เป็นคุณภาพทางการบริการด้วย
อืมอืม
แน่นอนครับอ่าผมอยากให้มองอย่างนี้ว่าแอร์หนึ่งเครื่อง
อืม
ก็เหมือนรถหนึ่งคัน
ครับ
ครับ ไม่ขับก็เสีย
อืม
ก็คือไม่ใช้แอร์ก็เสียต้องใช้งาน
ต้องใช้งาน อ่าอ่า
ครับสองไม่ service
อืม
ไม่ดูแลตามเวลาก็เสีย
อืมอืมอืม
ครับ แล้วก็มันต้องมีส่วนที่เขาเรียกว่าเสื่อมตามสภาพอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อแอร์หนึ่งเครื่องก็เหมือนกับซื้อรถยนต์หนึ่งคัน
คือต้องดูแล
อ่ะก็ต้องดูแลดูแลเขาเหมือนกับที่เขาดูแลเรา
อืม
อ่าครับครับเนี่ยครับคือสิ่งที่สองที่บอกว่าคุณภาพแล้วก็การบริการของเรา
อืม อืม
จะต้องเติมเต็มให้ลูกค้าได้อย่างเต็มที่
อืม
ครับ อย่างสุดท้ายครับความจริงใจครับ
อืม
แน่นอนครับ การที่เราขายขายของอย่างหนึ่ง
อืม
เราควรจะมีความจริงใจกับลูกค้าที่ซื้อของของเราไป
อืม
ว่าสินค้านี้ได้คุณภาพแบบนี้นะ
อืม
ตอบโจทย์กับลูกค้าหรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่ตอบโจทย์เราไม่ควรจะเลี่ยงบาลีหรือใช้อะไรก็ตามแต่
อืม
ซึ่งบอกให้ลูกค้าใช้ของของเรา
อืม
ถ้าไม่ได้ก็คือบอกไม่ได้ครับครับครับ อันนี้น่าจะ
วันนี้ถ้าพูดถึงปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับ
ครับ
อะไรเป็นตัวชี้วัดแห่งความสำเร็จของของของเรา
อืมเอาไปสองส่วนครับ
อืม
ส่วนแรกขอเป็นครอบครัวก่อน
เออ
นะครับ อย่างที่พี่ทราบผมผมให้ความสำคัญกับครอบครัวเสมอ
อืม อืม
ครับ ก็คืออยากเห็นครอบครัวมีความสุข
อืม
อ่าครอบครัวมีความสุข แล้วก็อ่า พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่แข็งแรง
อืมอืม
ไม่เครียดเรื่องเราไม่เครียดเรื่องการกระทำของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่
อ่า คือคือตอนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยปล่อยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ครับ ครับครับคุณแม่ปล่อยแล้วครับเต็มที่ส่วนคุณพ่ออย่างที่บอกตัวคุณแม่อาจจะดูฝ่ายบัญชีอยู่
อืม อ่า
อ่าครับ
อ่า
ส่วนพี่สาวก็ดูโรงงาน
อืม
เต็มตัว
อืม
นะครับก็อย่างที่บอก
อืม สองพี่น้องช่วยกัน
ช่วยกันครับผมอยู่ฝ่ายขายเขาอยู่ฝ่ายโรงงาน
อ่า
ใช่ไหมครับอ่าส่วนคนที่ส่วนคุณพ่อเนี่ยตอนนี้ก็จะดูก่อสร้าง
อ่า
ลงลงทุนเพิ่มเติมมากกว่า
คุณพ่อยังมีใจที่ยังอยากทำงานอยู่
ยัง ทำครับยังทำครับยังทำครับ
อ้าวเรื่องครอบครัวเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วอ่ะมีปัจจัยอื่นต่อไปไหมฮะ
ครับ ครับอย่างสองก็คืออย่างที่บอกว่าในเมื่อเราขายของนะครับ
อืม
เราก็อยากให้ลูกค้าที่ซื้อของเราไป
อืม
ได้ใช้ของที่มีคุณภาพแล้วก็
ครับ
happy กับการที่หลังจากซื้อของเราไปแล้ว แล้วได้ใช้ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอ่า
อืม ได้มีความสุข
ใช่ครับใช่ครับอยากให้เป็นอย่างนี้มากกว่าครับ
อ่า ที่ที่ว่าอ่าอยากที่ว่าอยากจะเห็นสังคมไทยนะครับขับเคลื่อนอย่างไร
ครับ อ่า
ในในสภาพสังคมปัจจุบันนี้ครับ
โอ้คำพูดนี้คำถามนี้เยี่ยมเลยครับพี่
อืม
ก็คือด้วยด้วยอย่างทุกทุกคนนี้ก็เห็นอยู่แล้วครับว่าเอ่อเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถูกถูกห้อมล้อมด้วยต่างชาติ
อืม
เกือบหมดละ
อืม
ครับ ก็อยากให้คนไทยครับนะครับสนับสนุนของไทย
อืม
เอ่อผู้ประกอบการไทยนะครับ
อืม
หรืออุตสาหกรรมไทยต่างๆ เพราะเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าถ้าเราสนับสนุนของในประเทศเราเองครับ
อืม
มองง่ายๆครับเหมือนเกาหลี
อืม
อ่าเหมือนคนจีนเหมือนกัน
อืม
เขาก็ใช้ของในประเทศ
อืม
ใช้ product ในประเทศ
อืม
เงินก็จะอยู่หมุนในประเทศ
อืม
ไม่ออกไปนอกประเทศ
อืมอืม
การที่ปล่อยให้เอ่อการที่สนับสนุนต่างชาติมากจนเกินไป หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทย หรือว่าเงินเงินตราของประเทศไทยออกนอกประเทศมากเกินไป
อืม
อ่าเดี๋ยวผมมองอย่างนี้นะครับ แล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนผมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าเอ่ออุตสาหกรรมเครื่องปรับอากาศในประเทศไทยนะครับ
อืม
อุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยเป็นระดับสองของโลก
โอ้
ใช่ครับ
อืม
อ่าแพ้ตอนนั้นแพ้ญี่ปุ่น
อืม
ครับครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
อืม
ไปเป็นอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าแล้ว
อืม
ธุรกิจแอร์นะครับ
อืมอืม
แต่ผมยังยืนยันคำนี้ครับว่า Product Make in Thailand นะครับ ยังมีชื่อเสียงอยู่
อืมมีมาตรฐาน
มีมาตรฐานครับเพราะหลายประเทศทุกวันนี้ที่มาจ้างผมผลิตเครื่องปรับอากาศ
อืม โอ้
อ่ะก็ยังต้องการคำว่า Made in Thailand อยู่
โอ้ยังขายได้
ยังขายได้ครับยังขายได้ก็ยังอยากไงก็อยากให้คนไทย
สนับสนุน
สนับสนุนครับ เพราะว่าไม่ใช่แค่ช่วยธุรกิจอ่าอย่างพวกที่เป็นอุตสาหกรรมแบบผมอย่างเดียว
เออ
นะครับ อย่างพวกธุรกิจที่เป็นต้นน้ำมากๆ
อืม
อย่างเช่น part หรือ raw material ต่างๆเนี่ย
อืม
ที่เป็นของคนไทยเนี่ยครับถ้าสมมติว่าใช้ต่างชาติเข้ามาหมด
อืม
ต่อไปปลายน้ำก็จะก็จะตายหมด
รวมถึงการจ้าง
เอ้ยต้นต้นน้ำก็จะตายหมด
การจ้างงานด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็ยังยังบอกว่ายังอยากให้
อืม อืม
support ทางด้านนี้อยู่
อ้าวถ้าให้สามคำสำหรับคำว่า
ครับ
Star Aire เนี่ยจะพูดว่าไงฮะ
ครับ ก็ ต้องใช้คำว่าคอนเซปต์ของแอร์ที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วครับก็คือเย็น
เออ เออ เย็น
เงียบ
เงียบ
ประหยัดไฟ
อธิบายนิดหนึ่ง
อ่ะครับเย็นแน่นอนครับซื้อแอร์ไปต้องการความเย็น
เออ
เพราะคนไทยชอบเปิดแอร์อุณหภูมิต่ำๆ
เหมือนเราเมืองร้อนเนาะ เราเมืองร้อนอาๆ
อ่าใช่ แล้วก็ห่มผ้าหนาๆ
เออ <laughs> เออ
<laughs> คนไทยคนไทยครับใช่ไหมครับ เงียบแน่นอนครับแอร์ที่อยู่ตามออฟฟิศอาจจะดังเพราะว่าอาจจะเป็นไซส์ใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่แน่นอนครับแอร์ที่อยู่ตามห้องนอนต้องเงียบเพราะไม่งั้นบางคนนอนไม่ได้
ครับ อืม อืม
ครับสามก็คือซื้อแอร์ไปแอร์คือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินพลังงานมากที่สุดในบ้าน
อืม อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแอร์ประหยัดไฟก็จะทำให้บ้านเสียค่าไฟน้อย
เออ
ครับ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 
โอ้ ครับ วันนี้นะฮะถือว่าเป็นโอกาสที่น้องทิวเนี่ยได้มาพูดคุยกับเราในเรื่องของเจนสองเจนนะครับระหว่างคุณพ่อกับคุณลูกเนี่ยนะครับ
ครับ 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 ครับ
อาจจะมีหลายครอบครัวที่ทำธุรกิจลักษณะแบบนี้กำลังจะเปลี่ยนผ่ายส่งต่อกันเนี่ยนะครับอยากจะให้คำแนะนำระหว่างเจนนี้ยังไงดีฮะ
ครับครับผม อ่ะครับ ครับก็อย่างที่ผมพูดครับผมก็อาจจะเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่เหมือนกับวัยรุ่นทั่วๆไปที่
เออ
ไม่ไม่อยากฟังเจนแรกอ่าไม่อยากฟังเจนแรก
<laughs> เออ
แต่ว่าอยากให้น้องๆทุกคนนะครับลองลองลองเปิดใจครับว่า
เออ
อย่างที่พูดครับว่าเจนหนึ่งนะครับเขามีเขามีเขามีประสบการณ์มามากกว่าเรา
ประสบการณ์มากกว่าอืม
เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างที่บอกคำนี้ใช้ได้จริงๆครับ
อืม อืมอืม
ครับครับเพราะอย่างที่บอกบอกว่าตอนนี้ผมเอาโปรแกรมเข้ามาทำอะครับ
อืม
สิ่งแรกที่ผมต้องฟังก็คือการที่จะทำยังไงให้โปรแกรมตัวนี้เข้ากับงานของเราได้
ทำอย่างไรให้โปรแกรมตัวนี้เข้ากับงานของเราได้โอ้อืม
เข้ากับงานของเราได้ ซึ่งไม่มีทางที่โปรแกรมที่สร้างมาถึงปุ๊บจะมา match กับ
อ๋อมันต้องมีการปรับจูนอืม
บริษัท มันต้องมี customize ต้องมีอะไรอยู่แล้ว
อืมอืม
คนที่จะไปช่วยเราตรงนี้ได้นะครับก็คือ gen หนึ่ง
อืม
หรือคนที่ทำงานมาก่อนเราทั้งนั้นครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับครับครับก็อยากให้ฟังแล้วก็ลองค่อยๆคุยใช้เวลาคุยกันมากกว่า
อ่า ฟังแล้วใช้เวลาคุยกันนะครับ
ใช่ครับ
คนที่ทำงานกับที่บริษัทอายุมากสุดในกี่ปีฮะที่อยู่กันมา
โอ้เกษียณเกษียณกันแล้วก็มีครับแต่อย่างแต่ที่บอกว่าเราก็ยังจ้างอยู่
เออ เออ
จ้างต่อเป็นรายปี
อ่า ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
ใช่ครับใช่ครับใช่แล้วก็เหมือน้กับอาจจะด้วยธุรกิจผมมันยังเป็นเหมือนกับธุรกิจเถ้าแก่
โอ เออ
ครับก็ยังมองคนที่ทำงานมาตั้งนานหรืออะไรเงี้ยเป็นเหมือนกับลุงป้าน้าอาหรือเป็นแบบเป็นญาติผู้ใหญ่มากกว่าครับ
อืม โอ
ครั้บครับครับ
ครับแหมอยากจะคุยกับทิวมากกว่านี้นะ
ครับ
เวลาจะหมดแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่
อ้าวทิวฝากนะครับแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ
กับคนที่ทำธุรกิจ อาจจะท้อหรือผิดหวังหรือกำลังหมดกำลังใจให้สู้ต่อไปยังไง
ครับ ครับ
เชิญเลยครับ
ครับครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับอย่าท้อครับแต่ว่าผมพูดไปก็อาจจะทำไม่ได้แต่จะบอกว่าอยากให้คิดว่าอย่างที่บอกเป็นบทเรียนตัวหนึ่งที่ถ้าเราผ่านมันไปได้เราก็จะเหมือนเป็นประสบการณ์ในชีวิตครับเพราะอย่างแน่ๆทุกคนตอนนี้ครับที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ต่อสู้กับบริษัทต่างชาตินะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโควิด
อืม
น้ำท่วมหรืออะไรก็ตามแต่ครับ
อืมอืม
มองทุกอย่างเป็นโอกาสครับ
อืม
ครับ
ให้มองวิกฤตเป็นโอกาส
แล้ว ใช่ครับ แล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ครับ
ครับโอ้ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวแรงบันดาลใจจาก
ครับครับครับ ครับ ครับ
Star Aire ครับขอบคุณที่ที่ให้เกียรติในรายการนะครับ
ครับผม ได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ผู้ชมครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมนำฝากในสัปดาห์นี้นักสู้เจนสองนะครับกับการฟันฝ่ากับสภาพเศรษฐกิจการการแข่งขันในโลกยุค
ครับ
global นี้นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมากว่า สี่สิบ ปี ก็อยากเชิญชวนให้พวกเราสนับสนุนสินค้าไทย เพื่อไทยได้เติบโตแข็งแรง แล้วก็นำเงินรายได้ของการส่งออกเข้ามาประเทศกันมากๆครับวันนี้เสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนผู้ชมสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านช่องทางทรูวิชั่นส์ช่องเจ็ดแปดสี่และอีกหลายแพลตฟอร์มวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ